ครับแมวเล่ ก็ตามหาพรานบ้านๆนะครับโน่นวิ่งเข้าป่าไปอยู่กับอาจารย์เพชรนะครับ โชคโชค
นะ
นะครับ อยู่ครบทุกตัวเลยนะครับเนี่ยไม่ว่าแม่รจนา
มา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 ทางนี้มา
นะครับ โชคโชคเนี่ยจึกกระดือยจึกกระดือยยังไม่หิวนะครับ โอ้ตัวเล็กเนาะ
มา
เนี่ยพรานสมไทยเราก็
แมวเล่
นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมพรานบ้านๆครับนะ
ครับผมฐานพาสมไทยครับ
อ่ะวันนี้
เพิ่งกลับมาจากบ้านเนาะเพิ่งมาถึง
ครับ เรากลับมาจากบ้านนะครับเราก็มาดูน้องๆครับนี่ หัวอาหารหัวอาหาร
มารอกัน
วันนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะเอาหัวอาหารให้น้องๆครับนะ
มาวิ่งมาแล้วนั่นๆดีใจใหญ่เลย
มาถึงก็ มาดูเลยนะครับมาดูน้องๆกันเลย
นี่แหละไม่ได้เจอหลายวันไม่เจอหลายวัน
เดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวเช็ค เดี๋ยวมาเช็คยอดน้องๆก่อนครับนะว่ายังครบไหม
ดีใจเลยดีใจ
นะเหลือทุกตัวไหมนะครับหลังจากที่เรากลับบ้านไปเราก็ฝาก
ใจเย็นๆใจเย็น
นะครับ ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ก็มีอาจารย์อ้วนนะครับ
ๆรอก่อนรอก่อนรอก่อน
นะครับ ไอสิงห์แล้วก็หัวหน้าวันนะครับ แล้วก็มีจ่าชาตินะครับนะที่ดูแลน้องๆแจ๋วด้วยครับแจ๋วหวานเจี๊ยบเพราะแจ๋วหวานเจี๊ยบไม่ได้กลับนะครับวันนี้เราก็เลยนะครับ
ให้ก่อนเดี๋ยว
กลับมาจากจากบ้านนะครับเดี๋ยวเราจะเอาหัวอาหารให้น้องๆเลยครับผม นี่ มาเช็คยอดก่อนครับ
มาดูสิตรงไหนขาดบ้าง
มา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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาแล้วมาแล้วนี่
เอาขาดก่อน
เต็มเลยไหนตัวเล็กตัวเล็ก เอาไปไหนอีกสองตัว
เห็นไหม
หื
วิ่งเล่นวิ่งเล่นตรงนั้นโอ้แมวเล่แมวเล่มา
วิ่งเล่น นี่มาแล้วครับแมวเล่
เล่มานี่เลย เฮ้ยมา
เนี่ยเจ๊กระดุยก็อยู่เพราะว่า ตามหา
อ๋อ
นะครับ
ตามตัวกัน
เราไม่อยู่นะครับแมวเล่ ก็ตามหาพรานบ้านๆนะครับโน่นวิ่งเข้าป่าไปอยู่กับอาจารย์เพชรนะครับ นะครับไปอยู่กับอาจารย์เพชรกับหัวหน้าบันแล้วก็ไอ้สิงห์นี่มาแล้วบ่โน่มาแล้วสองตัว
เอา
นะครับ
ครบแล้ว
อย่างตัวหนึ่ง มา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  ไปไหนแล้วโน่กินดีจังครับนะเอาให้นี่ปุ๊บกินเลยแต่ตัวใหญ่ไม่ค่อยกินนะครับตัวเล็กนี่กินดี
รจนารจนารจนา
นะครับ งาโชคโชคนะครับ อยู่ครบทุกตัวเลยนะครับเนี่ยไม่ว่าแม่รจนา
มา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 ทางนี้มา
นะครับ โชคโชคเนี่ยจึกกระดือยจึกกระดือยยังไม่หิวนะครับ โอ้ตัวเล็กเนาะ
มา
เนี่ยพรานสมไทยเราก็
แมวเล่
นะครับ พอดีพรานสมไทยก็มาพอดีครับผมผมไปตักหัวอาหารมาพอดีปุ๊บ ก็ ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ เอาหัวอาหารมาให้น้องๆนั่นแหละครับนะโน่นมาแล้วมาแล้วตัวหนึ่งมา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 
มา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 
ไปดีอยู่ใสนี่ไปแอบอยู่ใส
มานี่มามานี่มา
มาเลยมาเลย มากินเลย โน่ สงสัยไปเล่นนะครับ ไปเล่น
เมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้นหลายตัว
เอ่อ ไปเล่นที่อื่นนะครับเพิ่งวิ่งมาถึง
มันกินไง
นะครับ มา โน่แมวเล่กินแล้ว
มาวันนี้สิ
นะครับเพิ่งกลับมานะครับ เราก็เพิ่งมาถึงนะครับ ถึงตอน บ่ายๆนะครับนะตอนประมาณ สี่โมงเย็นแล้วครับนะเรามาถึงนะครับก็น้องๆมาเต็มเลยนะครับ มาถึงก็ เอาหัวอาหารให้กินเลย นะ เลี้ยงก่อนเลย
ตั้งแต่ได้กินหัวอาหารแล้วขนก็สวยนะ
อืม
เออใจเย็นใจเย็น
โตมากต้องโตมาก
โอ้
แม่หนูแม่หนู
ขนสวยบ่
แม่หนูนี่เด็กๆหย่านมแล้วมั้งนี่เลิกนมแล้ว
ไหน
กินอยู่กินอยู่
รจนาไม่กิน
กินเหรอ
กินเป็นบางครั้ง
หมดรจนา
โอ้ตัวโตก็ยังกินนมแม่อยู่เลย
นี่ ตัวเล็กกินดีเลยครับนะหัวอาหารเม็ด เยอะเลยเพื่อนๆกี่ตัวทั้งหมดเนี่ย ฮะ
โอ้น้ำมีครบเยอะ
<laughs> นับไปครบเยอะเกินนะครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมาขยายพันธุ์
วิ่งไปวิ่งมา
<laughs> เนอะเยอะเลยเออจ่าชาติจ่าชาติครับ
สิบสี่ตัว
อันนี้เอาไว้กินตอน เป็นอาหารเสริม ปลาเดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้
ป่า ฮะ
กินพรุ่งนี้เช้า
เอามาให้น้องๆใช่ไหมครับ
อืมเอาไว้แต่ว่ามีอาหารแล้วนี่เดี๋ยวก็กินพรุ่งนี้
ครับ ครับผม
อืมตอนเช้า
ไว้คลุกกับข้าวนะจ้ะ
นะ
เอาไว้คลุกข้าว อืม
เห็นไหม
คลุกข้าวก็ชอบกินดีนะ
นี่
กินดีกินดี
เต็มเลยครับ
กินง่ายด้วย
น้องๆเรานะครับ ชอบมากหัวอาหาร เออเอาให้อีกเลยเอาให้อีกเลย
ให้ให้
นะครับ ส่วน
กินกับเผื่อกินไม่หมด
ฝั่งมีขาวฝั่งโน้นก็
อันนี้เติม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 
นะครับไอ้สิงห์ กับหัวหน้าวันนะครับ
กินไม่หมดอ่ะเดี๋ยวเติมอีก
เอาให้ตลอดนะครับ
มา
นะเวลาผมมาอยู่ก็นั่นนะครับ ก็ นี่ครับมีเพื่อนๆนะครับ
ช่วยกัน
สลับสับเปลี่ยน
ครับ เวลาใครอยู่ก็มาช่วยกันเลี้ยงเนาะ
มาให้หัวอาหาร อืม เวลาใครอยู่ก็ช่วยกันเลี้ยงนั่นแหละครับนะเวลากับ
จ่าสบายแล้วมีพรุ่งนี้กลับมาแล้ว
<laughs> เวลา
นี่ครับกลับไปก็หลาย
นะครับพวกผมกลับบ้าน
กลับไปหลายวันก็เหงานะ อ่า
เห็นไหม
เยอะเพียบเลย
กินเต็มเลย
อืม
นะครับ ชอบจัง
แมวกินไหม แมวเล่เดี๋ยวดูหน่อย
กินหมดกินหมด
มีเห็บกัดหูไหม
อ่ะแมวก็กินเอาไปให้หมาด้วยโอ้ให้แมวด้วยบ่ นะอักบา
โอ้
อันนี้มันอาหารหมาหน่อยหรืออาหารหมาใหญ่นี่
อักบาเอาให้ด้วยใช่ไหม มันเป็น ของตัวใหญ่นะ
ไอ้ไอ้ไอ้วันนี้จ่าอาบไปสามตัววันนี้อาบน้ำอืมเนี่ยเป็นหน้าน้อยของจ่า
<laughs> จนได้นะ
อาบไปสามตัวมีหกตัวเยอะเกิน
ดูมาแล้ว
อาบไปสามตัวอาบน้ำให้ไปสามตัว
อาบน้ำให้
<laughs>
ตัวนี้ลูกแพนด้า
สามตัวเลย
นะตอนนี้ลูกเป็นได้
โอ้ไม่น่าขาวกับเขาเลย
ตัวนี้ อ่านี่
ขนฟูจัง
อ่าให้เกิดมั่งเลยนี่เอาไว้กินกับข้าวโอเคขอบคุณครับ
<laughs>
อืม
ก็จะถ่ายน้องๆกันเลยครับ
ห้ามตัดทิ้งด้วย
<laughs> เออมาแล้วอันนู้นก็ น้องชายครับน้องชายสามารถนะครับ ของเขาก็มีสองตัว
อิ่มกันยัง เริ่มอิ่มแล้วแหละนี่
สามารถ
จะอาบไปสามตัว
นะ
น่านกินนมแม่แล้ว
จะอาบจะอาบตัวนี้หนึ่งตัว ตัวนี้ นี่ตัวนี้ตัวผู้อ่า
มอมแมมมากบอกถึงได้อาบให้
อาบตัวนี้สามตัว
ไปเล่นมอมแมม
อืมเพราะว่า
นะครับ กินดีทุกตัวครับหัวอาหาร
จะอาบลงคลิปไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมครับ
อิสลาม
อ๋อครับ
อืม
อืม
ใช่ครับ
จะ
เดี๋ยว
อาบแต่ว่าอาบไม่ลงคลิป
นะจ่าก็อาบน้ำให้น้องๆกันแหละครับ
อืมใช่ไหม แต่ลงคลิปไม่ได้เดี๋ยวทางบ้านบอกว่า
แต่ แต่จ่า
ลำบาก
เอ่อไป
มันเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวดราม่า
อืมเพราะว่า
อ่า
จ่าแกนะครับ แกไป
อิสลาม
เข้าอิสลามแล้ว
ก็ไม่อยู่ก็ได้จ่าแหละดู
อืม
เดี๋ยวคนที่บ้าน
ให้
ก็
ดูโดนด่า
เห็นไหมโน่เคยกินข้าวนะครับจ่าก็เอาอาหารให้
หอมหอมปลาทูหอมปลาทู
นะครับ
ไว้กินพรุ่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวกินกับข้าวเนาะกินกับข้าวนี่กินหัวอาหารไปก่อน
ช่วงที่ผมไม่อยู่ นะครับ จ่าก็เอาหัวอาหารให้นะครับ ให้น้องๆนะครับ ติดติดใจได้กินปลาหอมปลา
ได้กินปลาเลย ตกใจเลย
อืม
โชยเลย
โอ้แมวเล่นี่
มาก็เป็นแถว
แมวเล่นี่ตามหาเข้าป่าไปเลย นะครับ เพราะว่าผมไม่อยู่ วิ่งตามหาอย่างเดียวเลย
อะไรนู่น
ดีครับ มีอาจารย์เพชร
เปลี่ยนกันเลี้ยงมั่งเลย
มีอาจารย์เพชรอาจารย์อ้วนนั่นนะครับนะหัวหน้าวันนะครับ
นู่น
แมวเล่ก็ไปอยู่ด้วยอยู่ป่า
มานี่มานี่มานี่
โน่นไปเล่นกับจ่าหมดเลย อิ่มแล้วน่าว่าน่าจะอิ่มแล้ว เนี่ยหนจุกกระดุยก็มา
นี่หูสวยอยู่ตัวนี้
ก็
โอ้มาลึกกึกกึยเรามีคาถาเรียกสัตว์นะครับโอ้มาลึก
ตัวนี้ก็น่ารักมานี่เลย
เดู นะครับ เยอะเลยนะครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมา ทีแรกเอามา เอามาแค่สองสามตัวครับนะทีนี้คลอดลูกมา นี่
ตัวนี้อ่า
ได้ตัวเล็กใหญ่เลยได้โชค
ที่จะถูก
เจ้าโชค
ชะตาคือหนึ่งตัวนี้ อ่าแล้วก็ตัวเมียที่สมไทยอุ้มมานี่ตัวนี้แล้วก็
คนสวยป่ะครับ
จ่าชอบหมดทุกตัวแหละ แต่มันจะมีตัวพิเศษอยู่ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นตัวเมียแต่ว่าเป็นลูกของแพนด้านี่ อาจะชอบลูกแพนด้า
อืม
ทรงเดียวกันเลย
อ่าทรงยางแบดแซดยาง
ดูตาเขา
ชอบ
บอย
ชอบสีใช่ไหมครับ
สีสีมันสีแพนด้า
นี่ตาเหมือนกันเลยแพนด้านี่เป็นลูก
อ่าสีขาวเลย
แพนด้านี่
แพนด้า
ขาวขาวนี่ลูกแพนด้านี่ครับพ่อ
เนี่ยดูอ่ะ อ่านี่เออ
ตาเหมือนกันเลย
นี่สมไทยเอามาเทียบให้ เพื่อนๆดูนี่
พิมพ์เดียวกัน พิมพ์เดียวกันเลย
นี่นี่เทียบกับแพนด้านี่
นะครับ
นี่เห็นไหม
นี่พ่อลูกเหมือนกันเลย
นี่ พ่อกับลูกนี่
พิมพ์เดียวกันเลย
เหมือนกันเด้เลย
นี่พ่อกับลูกนี่ นี่พ่อกับลูก
แพนด้า ครับ
ฮะ
ก็
พ่อกับลูก
น้องๆนี่ก็เป็นลูกแม่หนูนะครับ
อืม
เนี่ยมีหกตัว
โอเค
นะครับ
อันนี้สีเหมือนอีด้วนนะไม่ใช่จ๋าว่า
กำลังโตเลย นะครับ
อืมแม่แม่
ไม่ใช่ สีเหมือนอีด้วนสีเหมือนแม่แพนด้า
ก็บอก ครับ
อืม
จ๋าว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้หลังไม่ใช่เพราะไอ้หลังมัน มันไม่เป็น
กลับบ้านไป
ไอ้ดังจะสีเข้มกว่านี้
นะครับ กลับบ้านไปสิบวันนะครับ กลับมาน้องๆโตแล้ว
โตไวเนาะแป๊บเดียวเอง
<laughs> โตเร็วเลย
นี่
อืม
นะแป๊บเดียว
จากข้าได้กินเช้าเย็นเช้าเย็น
ร่าเริงกว่าเดิมเลย
อืมเพราะว่าเราให้อาหารนะครับ
เช้าเย็น
กินทุกวันเลย
เนี่
นะ
กินดีทุกตัว
ยโดนหมาโตกัดเนี่ยนี่ที่ไม่ไม่ให้รวมเพราะอะไรนี่
แต่ นะครับ ส่วนมาก
นี่โดนกัดตรงนี้นี่นี่นี่
นะเราก็จะให้อาหารกัน
เนี่ยโดน
วันละสองมื้อนั่นแหละครับ
โดนรจนากัดบวมเนี่ย
นะน้องๆ เช้ากับเย็นนะครับ
เห็นไหมนี่อาบน้ำแล้วสามตัวนี้
ก็คือหลังจากที่พวกเรานะครับ
นี่ตัวเนี้ยดูนี่
รับประทานอาหารเสร็จนั่นนะครับ
นี่รจนากัดนี่ที่คอเนี่ย
นะ เราก็เอาอาหารให้น้องๆ
ที่คอที่คอที่คอบวมอ่ะ
เป็นอย่าง
อืมเดี๋ยวยามาใส่ให้
ที่เราจะหน้ากัดมัน
โอ้โห
พี่จ้าไม่อยากให้มาร่วมเพราะอย่างมันกัดไม้ใหญ่น่ะ
โดน โดนตัวใหญ่
อืมต้องแยกให้กิน
นะครับโดนตัวใหญ่กัดมั่งแหละตัวพอตัวเล็ก
ต้องแยกให้กิน
ต้องคอยเฝ้าตลอดเวลาให้
นะครับ อ่า
ว่าถูกขึ้น
แยกแยก
เวลาให้อาหารเนี่ยเราก็เฝ้านะครับ
เขาจะดุ
เดี๋ยว
อ่าถ้าไม่เฝ้าเดี๋ยว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกชุดจ่าก็จะเอาเหมือนเดิมแหละตัวเล็กไปเลี้ยงไม่ได้นี่กัด
จะกัดหมด
ต้องคอยเฝ้าเวลาให้ข้าวให้อาหาร
นะ
จะให้ที่หน้าห้องเพราะว่าพวกนี้มันจะไป มันไม่ยุ่งไงไม่กล้าไปไงมันอยู่แพนด้า
ให้อาหารก็ต้องเฝ้านะครับถ้าไม่เฝ้านี่
แต่แพนด้านี่ รักน้องนั่นนี่กับโชค
กัดอย่างเดียวนี่ตัวใหญ่รุจนา <laughs> ตัวเล็กไปกินกับเขานะครับก็ระวัง
เนี่ยนี่บวมนี่ ตัวนั้นตัวผู้
แหมจุกดุยไม่ยอมกินเลยนะครับเดี๋ยวเด็กๆก็มากิน
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
กินอิ่มแล้ว
อิ่มไหมจุกดุย มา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 นี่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 เร็ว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 
ไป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 
เออกำลังน่ารักเลยเห็นไหมเพื่อนนี่นี่เอาเอาเอา
กินอิ่มแล้ว
อืมกินอิ่มแล้วนะครับ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไว้นี่นะครับให้น้องๆอืมเดี๋ยวแยกเก็บไว้อีก
แยกไว้ น้องมา
นะครับเผื่อน้องๆหิวตอนดึกๆนะครับ
เราไม่เอา
นะครับเราก็มาเช็คยอด นะครับน้องๆของเรา ครับก็มียาวนะครับเนี่ยแพนด้า นะครับแม่หนูแม่หนูโน่ อันนี้จิกกระดือยจิกกระดือย โน่ ตัวนี้ รจนารจนาครับนะ แม่รจนา เดี๋ยวมาดู นี่ครับแม่โอเล่
ออกตอนนี้เหรอ
แล้วก็เจ้าโชคเจ้าโชคครับ กลับมาด้วยกันครับหัวหน้าพรก็มาแล้ว
มาป้องกันเลย
<laughs> มาพร้อมกันเลยขึ้นรถ นะครับ นะ
อ๋อมันมันมัน
ดูเพื่อนๆดูเฝ้าเฝ้าเลยไม่ไปไหนเลยเห็นถือปลานะครับเพราะว่าจ่า นะครับจ่าชาติ
ไปข้าวกินพรุ่งนี้แล้วอันนี้ได้
เดี๋ยวเอาไว้ให้คลุกข้าวให้กินตอนเช้าครับเพราะว่ากินหัวอาหารแล้ววันนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ อืม เดี๋ยว
นะก็สลับสับเปลี่ยนกันให้แหละครับนะหลายคนอยู่ด้วยกัน
กินไว้เดี๋ยวไป
นะครับเพื่อนๆเราก็มาให้ นะครับอาหารน้องๆนะครับ
ฮะ
มาให้กินทุกตัวแล้วนะครับนะตัวไหนกินเราก็วางวางเอาให้น้องๆครับเพราะว่าวางหลายถาดอยู่นะครับสามสี่ถาดนะครับให้น้องๆนะครับเพราะว่า
ลืมอะไร
ช่วงนี้ไอ้ฝั่งโน้นไอ้สิงห์ก็เอาให้อยู่แล้วครับนะไอ้สิงห์หัวหน้าวันนะครับแล้วก็ สมมาตรน้องชายนะครับพอเวลาเรากลับบ้านก็ฝากนะครับฝากเพื่อนๆนะครับฝากพี่ฝากน้องเราไว้ นะครับให้ดูนะครับกลับมาก็โตกันหมดนะครับยังครบทุกตัวครับนะไม่หายไปไหนนะครับ มาถึงก็น้องๆก็ยังครบทุกตัวนะครับไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> แต่ว่าแมวเล่นั้นชอบตามหานะครับ นะครับรักมากรักผ่านบ้านๆมากครับแมวเล่นี่นะครับไปไหนก็ ตามตลอดนะครับ เวลานอนก็นอนใต้เปลนะครับ เวลาเข้าป่าก็จะเดินตามตลอดนะครับ ก็ดูแลอย่างดีนะครับ เอาข้าวเอาอาหารให้กินตลอดนะครับนะครับ เขาจะรู้ครับว่านะครับใครรักเขานะครับ เวลาเราเอาอาหารให้นี่เขาจะรู้เลยนะครับ เขาจะชอบนะครับ แล้วก็ตามตามคนที่ นะครับ เอาอาหารให้เขาแล้วก็รักเขานะครับ ไปไหนไปด้วยนะครับ เนี่ย หลายๆคนนะครับ ก็รักน้องๆนะครับ ก็ขอบคุณ นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่เอาอาหารมาให้น้องๆครับผมนะผมพรานบ้านๆนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆครับผมนะครับ เอาไว้ นะครับ เอาไว้ เอาไว้โอกาสหน้า นะครับ ผมเอาอาหารให้น้องๆก็ จะลงคลิปให้เพื่อนๆชมอีกครับนะเพราะว่าเรามาก็มาดูนะครับ ว่าน้องๆยังอยู่ครบไหมนะครับ ก็อยู่ครบครับนะไม่ไปไหนเลยไม่ไม่ได้หายไปไหนที ครับผม นะเดี๋ยวหลังจากนี้ครับ ผมพรานบ้านๆครับ ก็ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับผม นะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ